3 ข้อห้ามคนมีกากบาทกลางฝ่ามือห้ามทำ3สิ่งนี้โดยเด็ดขาดนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยชีวิตจะตกต่ำเร็วมากๆนะครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยก็คือกากบาทตรงนี้นะฮะระหว่างเส้นสมองกับเส้นใจนะครับซึ่งเชื่อว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ต้องมีแน่นอนนะครับไม่งั้นจะเข้ามาดูทำไมจริงไหมนะครับโอเค3ข้อห้ามใหญ่ที่สุดเลยนะครับที่คนมีกากบาทกลางฝ่ามือไม่ควรทำนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยชีวิตจะตกต่ำเร็วมากๆนะครับจากที่รุ่งๆอยู่เนี่ยกลายเป็นดาวร่วงอย่างได้เลยนะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาฟังกัน ข้อที่1เลยนะครับข้อที่1เลยนะคืออย่าด่าหรืออย่าดูถูกพ่อแม่ตัวเองนะครับอันนี้สำคัญนะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยเป็นลูกรักเทวดาลูกรักเทพเจ้านะครับมักจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองรักษา มักจะมีลางสังหรณ์เวลาไปในที่แปลกๆนะครับแต่ คุณห้ามดูถูกหรือห้ามด่าพ่อกับแม่ตัวเองนะครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับหัวใจข้อที่1เลยนะครับเพราะมิเช่นนั้นเนี่ยเทวดาที่คุ้มครองรักษาคุณเนี่ยท่านไม่ชอบนะครับจะทำให้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยตกต่ำลงเร็วมากนะครับการงานจากที่พุ่งๆจากที่คิดว่าจะได้ก็จะกลายเป็นไม่ได้นะครับอะไรที่เหมือน จะได้เนี่ยก็จะไม่ได้นะครับเรียกได้ว่าเฉียดตลอดมักจะใกล้ใกล้จะได้แล้วแต่ไม่ได้นะครับอารมณ์ประมาณสอบเขารับ10คนคุณได้ที่11มันจะเกิดอาการแบบนี้บ่อยๆนะครับถ้าใครเคยทำไปแล้วก็ให้ไปขอขมาต่อพ่อแม่แล้วเลิกทำแล้วจะไม่ทำอีกแล้วนะครับคือการที่เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วผลลัพธ์มันออกมาคือมันเฉียดมันเจ็บใจกว่าการที่เราได้ที่โหลๆเป็นไหนๆเลยนะครับสมมุติว่าวันนี้คนสอบสนามหนึ่ง100คนใช่ไหมครับ แล้วเขารับ10คน คุณได้อันดับที่11มันเจ็บใจกว่าคุณได้อันดับที่100นะเพราะ11กับ100ไม่ได้เหมือนกัน คือให้ผมได้ที่100ผมยังไม่เจ็บปวดแต่ผมได้ที่11คือผมแบบผมเกือบถึงเป้าหมายอะแต่ผมไม่ได้ไงไอ้ที่10ได้ไปไง เข้าใจป่ะคือสมมุติอย่างที่ผมบอกอะคือถ้าใครเคยมีประสบการณ์นะคือมีคนรู้จักผมเคยมีประสบการณ์นะสอบแบบสอบแข่งขันอะไรพวกนี้เขารับ10คนเพื่อนผมมันได้ที่11คือแบบมันบอก เสียใจยิ่งกว่าได้ตำแหน่งโหลๆ นะครับดังนั้นเนี่ยอย่าด่าพ่อแม่นะครับ ข้อที่2นะครับข้อนี้สำคัญมากใช้ข้อสำคัญมากเลยนะครับ คุณต้องรักษาสัจจะบารมีนะครับสัจจะบารมีคือการรักษาคำพูดนะครับรักษาคำพูดให้เป็นรักษาคำพูดให้ได้นะครับยกตัวอย่างการรักษาคำพูดได้ง่ายสมมุติวันนี้คุณนัดกับเพื่อน เพื่อนโทรมาถามอยู่ไหนแล้วนะครับก็บอกไว้ตรงๆนะครับเพิ่งออก หรืออาบน้ำอยู่อะไรก็พูดไปตรงๆอย่าไปโกหกนะครับเพราะว่าทันทีที่คุณโกหกเนี่ยเทวดาที่คุ้มครองรักษาคุณเนี่ยจะ ไม่ค่อยอยากช่วยเหลือคุณอยากช่วยคุณน้อยลงน้อยลงน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยจงรักษาสัจจะบารมีไว้นะครับการรักษาสัจจะบารมีนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับสำหรับมนุษย์มนุษย์อาจจะมองว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่สำหรับโลกวิญญาณนะครับสำหรับเทวดาพระภูมิเจ้าที่พรหมหรือเทพทั้งหลายเนี่ยนี่คือเรื่องใหญ่มากนะครับมันจะมีผมขอยกตัวอย่างให้ฟังนิดนึงนะครับ เคยมีเรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่อง คนจากภพภูมิอื่นเนี่ยปลอมตัวมาบวชนะครับถามว่ามันจะมีประโยคนึง เขาจะใช้คำว่า ก่อนบวชเนี่ยผู้ชายคนไหนที่เคยบวชเนี่ยพระเขาจะถามมนุษย์โสสิ นะครับแล้วเราก็ต้องตอบอามะพันเตเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ตั้งคำถามนะว่าทั้งบวชเณรบวชพระเนี่ยเขาจะถามว่า จะ ถามทำไมคือก็เป็นมนุษย์อยู่แล้วนะครับจนผมได้มารู้ความจริงอันนึงนะครับว่าพระที่พรรษาเยอะๆเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า ป้องกัน สิ่ง เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งมีชีวิตจากภพภูมิอื่นแปลงกายมาบวชนะครับเพราะสิ่งมีชีวิตจากภพภูมิอื่นเขาถือเรื่องสัจจะบารมีมากๆนะครับโกหกนิดเดียวนี่คือบางทีได้ไปเกิดใหม่เลยนะครับบางทีโกหกนิดเดียวนี่ตกจากภพภูมินั้นไปเลยนะครับเขาจะไม่โกหกเขาไอ้คำนี้เขาตั้งไว้เพื่อ ป้องกันคนจากภพภูมิอื่นจำแลงกายมาเป็นมนุษย์แล้วบวชนะครับในพุทธประวัติเนี่ยก็คือพญานาคนะพญานาคเนี่ยจำแลงกายเป็นมนุษย์มาบวชนะครับหรือบางทีเนี่ยถ้าคุณไปดู ในหนังเรื่องไหนก็ได้นะครับคือเวลาวิญญาณเนี่ยจะมาบวชเนี่ยพอพระถามมนุษย์โสสิเขาเงียบทันทีเลยทำไมเขาไม่ตอบ คือ วิญญาณเนี่ยโลกวิญญาณการโกหกคือเรื่องใหญ่ใหญ่สุดๆนะครับเป็นเรื่องแบบ อภัยให้ไม่ได้ใช้คำนี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามืออย่าโกหกเด็ดขาดนะครับ ถ้า อะไรที่ไม่จำเป็นนะครับหรือรู้สึกกดดันนะครับอย่างงานเนี้ยเราเจอหัวหน้ามอบหมายให้อย่างเงี้ยคือก็พยายามพูดแบบ ประมาณแบบจะทำให้เต็มที่หรือจะพยายามทำอะไรประมาณนี้นะครับพยายาม อย่าไปรับปากก่อนถ้าเราไม่มั่นใจจริงๆว่าเราจะทำได้นะครับแรงมากนะครับอันนี้การโกหกเนี่ยจริงๆเนี่ยในทางกฎแห่งกรรมเนี่ยแรงมากนะครับแต่มนุษย์เนี่ยเราคนที่ไม่ได้ฝึกกรรมฐานหรือว่าคนที่ไม่ได้ฝึกจิตจะไม่ค่อยรู้ก็ไม่แปลกนะครับรู้ตัวอีกทีก็คือถึงช่วงเวลาที่เราต้องไปใช้กรรมหนักแล้วนะครับแล้วก็ข้อที่3นะครับข้อนี้ก็คือสำคัญเช่นเดียวกัน นะครับนั่นก็คือ อย่าทำร้ายผู้อื่นนะครับคนที่ทำร้ายผู้อื่นเนี่ยยังไงก็ไม่ดีอยู่แล้วนะครับยิ่งเป็นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ย ยิ่งไม่ดีแรงคูณ2เลยนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าทำร้ายผู้อื่นเด็ดขาดอ้าวแล้วถ้าอยู่ๆมีคนบอกอ้าวแล้วถ้าเขามาทำเราก่อนก็ตอบโต้ตามสมควรไม่ตอบโต้เอาสะใจไม่ตอบโต้เอาคอนเทนต์นะครับคือแน่นอนผมไม่เถียงนะคือถ้าใครพูดเรื่องนี้ว่าเฮ้ย ยุคนี้คนเลวเยอะคน จุดๆๆเยอะ จริงผมไม่เถียงจริงบางทีเราทำคลิปสวดมนต์คนยังมาแซะเลยคือบางทีผมไปอ่านคอมเมนต์คลิปทำเกี่ยวกับสวดมนต์ไม่มีคนมาแซะผมเลยนะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่เถียงอะจริงแต่ว่า เราก็ตอบโต้ตามสมควรถ้าเป็นเรื่องเบาๆผมก็อาจจะเงียบไว้นะไม่เป็นไรก็ให้เขาสร้างกรรมของเขาไปแล้วเดี๋ยวอนาคตเขาจะมาใช้ให้เรารูปแบบไหนก็อีกเรื่องนึงนะครับดังนั้นเนี่ยคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยถ้าถึงสถานการณ์นั้นจริงๆก็ตอบโต้ตามสมควรแต่เราอย่าไปสร้างเรื่องก่อนเราอย่าไปทำใครก่อนถือคติว่าเราอยู่สงบสงบนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับเพราะผมก็มีนะครับคือเคยลองมาหมดแล้วไอ้เรื่องพวกนี้เคยเด็กๆว่าไม่เชื่อเหมือนหลายๆคนที่อาจจะเพิ่งมาฟังคลิปนี้เด็กๆผมก็ไม่ได้เชื่อนะแต่พอลองทำรู้สึกมันแบบมันตกต่ำลงเร็วมากเลยอยู่ๆแบบจากที่เขาบอกอย่างบางทีอย่างเงี้ยครูบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้อย่างนู้นอย่างนี้อ้าวกลายเป็นเรากลายเป็นไม่ได้ไปซะแล้วนะครับดังนั้นเนี่ย3สิ่งเนี้ยหลีกเลี่ยงเลย นะครับก็สุดท้ายหากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจตั้งชื่อหรือออกแบบลายเซ็นก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือใครนะครับที่สนใจคอร์สไพ่ยิปซีพื้นฐานก็ติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกันคลิปนี้ประมาณนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ